จ่าชี้เป้าขยสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง Toon United วันนี้ผมจ่าแตงก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับ ไปกันที่ศึกฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกรอบที่ สาม นะครับ ไปกันที่คู่ของโคเปนเฮเกนพบกับมัลโม่ครับ ก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นโคเปนเฮเกนหนึ่งสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับ ต้องบอกว่าผลงานของทั้ง สองทีมนั้นก็ต้องบอกว่าเหมือนกันเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับ โคเปนเฮเกนชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เกม โดยที่ไม่ชนะใครมา สอง เกมติดต่อกันนะครับ ลงสนามเกมลีกนัดล่าสุดพ่ายแพ้คาบ้านต่ออาฮุชมา สอง ประตูต่อสามนะครับ โดยภาพรวมแล้วก็ต้องบอกว่าผลงานนั้นถือว่า สอง เกมหลังสุดถือว่ามีสะดุดบ้าง แต่เกมนัดล่าสุดถือว่าเสียหายสุดๆก็ว่าได้สำหรับทางฝั่งของ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนครับ เช่นเดียวกันกับทางฝั่งของมัลโม่นะครับที่ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เกมโดยที่ไม่ชนะใครมา สอง เกมติดต่อกัน และที่สำคัญเกมนัดล่าสุดเพิ่งจะคาบ้านมาเหมือนกันเลยครับ เพิ่งจะคาบ้านต่อมอนบี้มา หนึ่ง ประตูต่อสามนะครับ ก็ต้องบอกว่ามัลโม่นั้นมาสะดุด สอง เกมติด แล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็มีการ rotation ผู้เล่นนะครับเพื่อที่จะเก็บความสดไว้เจอกันเองในเกมค่ำคืนนี้ครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้นะครับก็เป็นโคเปนเฮเกนที่อ่าขอครับก็เท่ากันเลยต่างฝ่ายต่างชนะกันได้ สอง ครั้งแล้วก็เสมอกันไปอีก หนึ่ง ครั้งนะครับซึ่งต้องบอกว่าคู่นี้สูสีมากๆน่าจะไม่จบในช่วง เก้าสิบ นาทีอย่างแน่นอนมีโอกาสเขาเรียกว่าลากยาวไปถึงต่อเวลาต่อเวลาพิเศษแล้วก็ถึงการดวลจุดโทษดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่มัลโม่ครับคิดว่าบุกไปไม่แพ้ในช่วง เก้าสิบ นาทีครับไปกันที่คู่ของเฟเนบาเช่นะครับพบกับเฟเยนอร์ดครับก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นเฟเนบาเช่หนึ่งสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับต้องบอกว่าทีมของโจเซ่มูรินโญ่นะครับอุ่นเครื่องค่อนข้างยอดเยี่ยมแต่ลงสนามเกมอย่างเป็นทางการดันพลาดท่าในเกมในเกมแรกนะครับที่บุกไปพ่ายแพ้เฟเยนอร์ดมา หนึ่ง ประตูต่อสองนะครับโดยที่พวกเขานั้นกะหวังผลการแข่งขันกลับมาเสมอให้ได้แต่ปรากฏว่ามาโดนทีเด็ดในช่วงทดเวลาบาดเจ็บก็เลยทำให้เกมนัดแรกของอ่านทีมของโจเซ่มูรินโญ่นั้นต้องค่อนข้างค่อนข้างที่จะเสียเปรียบเอาพอสมควรแต่ก็ยังโชคดีนะครับที่แพ้ไม่ขาดเพียงแค่สกอร์เดียวเท่านั้นก็อาจจะกลับมาได้นะครับแต่ผลงานสวนทางกับทางฝั่งของเฟเยนอร์ดนะครับทีมของโรบินฟานเพอร์ซี่ที่ต้องบอกว่าผลงานดีเนี่ยก็คือพวกเขานั้นชนะคู่แข่งมา สาม เกมติดต่อกันแล้วในทุกรายการนะครับลงสนามเกมนัดล่าสุดเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะ เอ็น ดี ซี โบอาเบด้าไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับก็ดูแล้วโดยภาพรวมก็ยังดูมีความมั่นอกมั่นใจอยู่พอสมควรก็ว่าได้นะครับสำหรับทางฝั่งของเฟเยนอร์ดนั่นเองนะครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้เท่ากันเลยต่างฝ่ายต่างชนะกันได้ สอง ครั้งแล้วก็เสมอกันไปอีก หนึ่ง ครั้งโดยที่เกมแรกที่เจอกันนะครับก็เป็นเฟเยนอร์ดที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับแม้ว่าเฟเยนอร์ดจะค่อนกลุ่มความได้เปรียบก็ตามแต่นะครับแต่การบุกไปเยือนที่ทูเคียไม่ใช่งานง่ายแต่อย่างใดกองเชียร์นั้นค่อนข้างจะ hardcore มากๆและก็มีโอกาสที่คู่นี้จะเป็นหนังชีวิตคล้ายๆกับเกมคู่เมื่อสักครู่นี้นะครับมีโอกาสที่เฟเนบาเช่จะชนะใน เก้าสิบ ทีสูงมากๆแต่อาจจะยิงไม่ขาดก็เป็นได้ แต่ถ้าให้เชียร์เชียร์ไปที่ทางฝั่งของเฟเนร์บาห์เช่ครับคิดว่า เก้าสิบ ทีสามารถเอาชนะได้ครับไปกันที่คู่ของคลับบรูชนะครับพบกับเรดบูลซัลซ์บวร์กก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นคลับบรูชหนึ่งสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับต้องบอกว่าผลงานภาพรวมของทั้งสองทีมแตกต่างกันอยู่พอสมควรเหตุผลเพราะว่าทางฝั่งของคลับบรูชดูดีกว่าพอสมควรครับชนะสี่แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับลงสนามเกมลีกนัดล่าสุดนะครับเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะเซอร์เคิลบรูชมาสองประตูต่อศูนย์นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการเขาเรียกว่า refresh ความสดนะครับในเรื่องของซีซั่นใหม่แล้วก็ยังทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะการเล่นในบ้านของพวกเขาครับส่วนทางกับทางฝั่งของซัลซ์บวร์กนะครับพวกเขากลับมาฤดูกาลใหม่หลังจากที่ไปร่วมทำศึกช่วงชิงแชมป์สโมสรโลกมาก็ยังทำผลงานได้ไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนะครับชนะสองเสมอสองแพ้เกมหนึ่งนะครับในรอบห้าเกมหลังโดยที่เพิ่งจะกลับมาชนะในเกมนัดล่าสุดก็หลังจากที่ก่อนหน้านั้นนั้นไม่ชนะใครมาสามเกมติดต่อกันนะครับเกมนัดล่าสุดชนะแกงมานะครับทีมในลีกมาเกมลีกนะครับชนะไปห้าประตูต่อศูนย์ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่เรียกความมั่นอกมั่นใจแต่มีปัญหาแต่ทีมยังมีปัญหาเรื่องของสภาพสภาพนักเตะนะครับที่ยังไม่ได้มีผู้เล่นเต็มทีมแต่อย่างใดสำหรับทางฝั่งของซัลซ์บวร์กครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้นะครับ ก็เป็นคลับบรูชที่ดีกว่าชนะสองจากการเจอกันสามนัดนะครับโดยที่ทางทางฝั่งของซัลซ์บวร์กนั้นชนะได้เกมหนึ่งอ่าเกมอ่าขอไปครับเกมหนึ่งนะครับโดยที่เกมนัดแรกที่เจอกันนะครับก็เป็นคลับบรูชที่บุกไปชนะได้สองอ่าหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็เลยทำให้พวกเขากุมความได้เปรียบแล้วก็ต้องบอกว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือคลับบรูชในบ้านค่อนข้างจะเหนือกว่าอยู่พอสมควรผิดกับเรดบูลซัลซ์บวร์กนะครับที่พวกเขาจะต้องมาเปิดเกมรุกเข้าใส่และที่สำคัญคือมีตัวผู้เล่นไม่มากพอนะครับในการใช้งานณขณะนี้มีโอกาสที่จะโดนคลับบรูชเอาชนะได้สูงมากครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่คลับบรูชได้เลยครับสามตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงชอบเลยนะครับก็มีมัลโม่ครับมีเฟเนร์บาห์เช่แล้วก็คลับบรูชครับขอบคุณทุกการติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก sub ทุกช่องทางออนไลน์ของ Toon United ด้วยนะครับแล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราที่ ไลน์ แอด แอดตูนสี่สามที่ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ